ได้อะไรบ้าง
ว้า
โอ้โหเยอะมากเลยครับ โอ้ เด็กๆก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะครับผม
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ดีครับอยู่กับพวกเราช่อง
ออมเล็ตคิดค่ะ
วันนี้นะครับก็อยู่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหนนะ
พี่ว่าแบบไหมคะ
อะไรนะเนี่ยพูด
พี่เชื่อแบบไหมครับค่ะ
อ๋อเชอร์เบต Omelet Kids Club โอเคโอเคมีอยากมีชื่อของเขาด้วยโอเคนะครับวันนี้ก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนพอเอ็มอะไปซื้อขนมที่เซเว่นบ่อยเขาเรียกว่าขนม PLAYMORE แล้ววันนี้เขาส่งกล่องสุ่มขนม PLAYMORE เขาบอกว่าเป็นขนมใหม่ล่าสุดที่ยังไม่เข้าเซเว่นเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเอ็มจะเสกเลยนะ1 2 3นี่ไงครับนี่ไงน้องๆคงคุ้นโลโก้ดีเนาะนี่ขนม PLAYMORE นะเขาส่งมาให้เด็กๆนะเดี๋ยวเรามาแกะดูดีกว่าว่าเป็นอะไรเขาบอกว่า
เทมอ เทมอ
ใหม่ล่าสุดเลยมาเปิดกันดีกว่าว่าได้อะไรบ้าง
ว้า
โอ้โหเยอะมากเลยครับนั่นเป็นขนมใหม่ของเขานะครับเป็น gummy นุ่มหนักที่เป็นซูชินะเดี๋ยวเรามาแกะดูก่อนว่ามีอะไรบ้างอุ้ยเขาให้มาเยอะมากเลยอะ
อุ้ยมาค่ะ
เนี่ย โอ้ เดี๋ยวเรามาเทเลยดีกว่าเทเลยสะใจที่สุดเลย
เย้
โอ้เด็กๆก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะครับผม
มีแมวด้วย
แต่ที่เป็นไฮไลท์เลยที่พ่อเอ็มจะรีวิววันนี้ก็คือขนมตัวซูชิ gummy นี่เองนะครับนี่เขาให้มาเป็นกล่องเลย นี่เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับเด็กๆวุ่นวายนิดนึงนะ
พ่อเอ็มทำไมขนมวันนี้เยอะจังเลยคะ
อ๋อขนมมันเนี่ยเป็นขนม PLAYMORE หาซื้อได้ในเซเว่นนะมีเยอะมากเลยนี่อันนี้ที่ฮิตสุดๆเลยคือลูกอมแตงโมนี่ดูดิมีหลากหลายมากเลยอ่ะ น้องๆก็คงเคยกินกันนะ
อันนี้แม่อูชอบ
นี่มีคนชอบเยอะมากเลยนะครับ
แม่อูค่ะ อันนี้พี่เลยเห็นเพื่อนกินที่โรงเรียนค่ะ
ดูดิ นี่ออมเล็ตก็เอาไปกินที่โรงเรียนได้เนี่ยโอ้โหเจ๋งมากอ่ะวันนี้เราเก็บก่อนเดี๋ยวเรามารีวิวซูชิกันโอเคไหมทุกคน
โอเค
เอาไว้ข้างเลยและนี่ก็คือขนมเพอะไรลูก
เพ มอ
เก่งมากออมเล็ตอ่านเอาหรือว่ามั่วเนี่ย
เนี่ยอ่านมาเพมอ
โอ้ยออมเล็ตอ่านอังกฤษได้ด้วย
เชโม
อะไรนะ
เชโม
แช่หม้อด้วยนะน้องออมเล็ตบอกน้องเชอร์เบตบอกน้องเชอร์เบตบอกว่าให้ไปแช่หม้อด้วยนะกินเสร็จแล้วไปแช่หม้อด้วย PLAYMORE ไม่ใช่แช่หม้อ
แช่หม้อ
แช่หม้อก็แช่หม้อเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับค่อยๆแกะดีกว่าเนาะ เอาคัตเตอร์ก่อน
แช่หม้อ คัตเตอร์อีกแล้ว
เพลมอ
เพหม้อ
นี่มันจะมีรอยปัดนี้เราค่อยๆแกะนะมันจะได้สวยๆว้
แช่หม้อ
ว้าว
าว ซูชิเดี๋ยวเราไปแบ่งเพื่อนๆโอ้ยน่าทานมากเอาไปคนละอันเอาไปคนละอันเดี๋ยวเรามากินกันเลยเดี๋ยวเรามารีวิวกินกัน
อุ้ยน่าทานมากเลยค่ะ
แล้วก็เก็บอันนี้เดี๋ยวเราไปแบ่งเพื่อนๆนะ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน <laughs> น้องเจเบ็ดจะขายขำไปถึงไหนเนี่ยอ่ะเรามาแกะกันดูนะครับผมนี่อันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ
โอ้
ว้
มาไหมพี่แกะให้
ว้าว
ดูดิเป็นกัมมี่
ให้น้องแกะแกะให้น้องค่ะ
เดี๋ยวเรากินพร้อมๆกันเดี๋ยวเรากินพร้อมๆกัน
ขอกินด้วยได้ไหมคะ
แม่อุ๊อยากกินแล้วแม่อุ๊อยากกินด้วย
ยาย
อ้าวสีแบบน่าทานมากเลยเนาะ
สีน่าทานมากเลยเราโอ้โหนี่เราแบ่งกันคนละชุดนะ
ออมเล็ต
โอ้ย
เราจะมาเล่นเกมกันดีกว่าโอนอยออก
โดยปกติออมเล็ตชอบกินไหมลูก
นี่ มา ออมเล็ตปกติออมเล็ตชอบกินขนม PLAYMORE ไหมที่เซเว่น
ชอบค่ะที่มันเป็นแบบเส้นอะ
อ๋อที่เป็นบะหมี่ใช่ไหมที่เราเคยกินรีวิวไปล่าสุดนั่นเองนะอ่ะนี่เรามาเล่นเกมโอนอยออกกันดีกว่าว่าใครจะได้กินก่อนแล้วเลือกได้มา
แม่อูเล่นด้วยได้ไหม
แล้วเลือกเลยด้วยแม่อูก็ยื่นมือมาเลยมา
อยากกินอ่าโอเค
โอนอ
อร่อยออก
ยออกแม่อูได้เลือกแล้วแม่อูกินอะไรดี
แม่อูอยากกิน นี้
เอาของเชอร์เบตไปเลย ให้มันชัดๆเป็นไงบ้างอะแม่อู
อืม คือรสชาติแบบ อร่อยมากแบบหนึบ
เนาะอ่ะมาเป่ายิงฉุบกันเร็วอยากกินแล้วทนไม่ไหวแล้วยังยาปากกระเป๋ายิง
หนึบมาก
ซุป
ชุบ ป๊าป๊าขอกินสาหร่ายแล้วกันนะ
อืมอร่อยเนาะ
อันนี้ก็ของเปิด
เอาเลยหยิบเลยเอาเลยหยิบปลาเลยเอาเลย เอาแล้วนะ
เฮ้ย
หอมมากเลยอ่ะ
อร่อยไหมพ่อเอ็ม
มีของอะไร
หอมเนาะ
มีของอะไร
อร่อยไหมคะลูก
อร่อยค่ะ
แม่ว่าสาหร่ายไปกินนะ
งั้นลอง
เรากินกันคนละรสเลยเอาเลยเอาอันนั้นไป ป๊าลองกินปลาบ้าง
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวเพิ่มลองกินปลาบ้างนะ
อืม
อันนี้ก็อร่อย
ปลามันมีขาวๆอ่ะ
แต่ก็กินแล้วอร่อยนะคะ
เนาะ ใครยังไม่ได้กินอะไรหยิบเลยของเพิ่มยังไม่ได้กินไข่
ทำไมไม่ได้กิน
อืมอืมหอมแม่โอะ อืม สีสันแบบสวย
เหมือน
หอมด้วยค่ะ
โอ้ อันนี้หอมเหมือนช็อกโกแลตเลย
เคี้ยวหนึบดีจังเลยอ่ะ ไม่หวานมากด้วยนะแม่อุ๊
อืม ไม่หวานใช่
อันนี้อร่อยกว่าค่ะ
เหมือนผลไม้เหมือนผลไม้
อันนี้เป็นฉาบก๊วยข้างหลังเป็นฉาบก๊วยนี่นา
อร่อยมาก
พ่อเอ็มขาข้างหลังมันเป็นฉาบก๊วยหรือเปล่า
ไม่ใช่เฉาก๊วยแค่มันเหมือนเฉยๆลูก
เหมือนเหรอลูก
โอเคนะครับก็น้องๆก็ที่อยากกินขนม PLAYMORE ก็ไปหาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับอันนี้เป็นขนมรุ่นใหม่ล่าสุดนะอร่อยมากเลยนะไม่แพงด้วยนะครับก็ไปหาซื้อได้ที่เซเว่นนะ ก็ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีที่ส่งขนม PLAYMORE มามากมายเลยให้พวกเราครับ สำหรับคลิปนี้พ่อและเด็กๆขอตัวลาไปก่อนมีขนมอีกมากมายที่ต้องไปกินเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย